คาถาธรรมบท อัตตวรรคที่ 12 หมวดว่าด้วยเรื่องของตน 1. ถ้าบุคคลทราบว่าตนเป็นที่รัก พึงรักษาตนนั้นให้เป็นอันรักษาด้วยดี บัณฑิตพึงประคับประคองตนตลอดยามทั้งสาม ยามใดยามหนึ่ง 2. บัณฑิตพึงตั้งตนนั้นแล ในคุณอันสมควรก่อน พึงสั่งสอนผู้อื่นในภายหลัง จะไม่พึงเศร้าหมอง 3. ถ้าบุคคลพร่ำสอนผู้อื่นอยู่ฉันใด พึงทำตนฉันนั้น บุคคลผู้มีตนฝึกดีแล้วหนอ จึงควรฝึกผู้อื่น เพราะได้ยินว่า ตนฝึกตนได้โดยยาก 4. ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่า พึงเป็นที่พึ่งได้ เพราะบุคคลมีตนฝึกฝนดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งที่บุคคลได้โดยยาก 5. บาปอันตนทำไว้เอง เกิดในแดนตน มีตนเป็นแดนเกิด ย่อมย่ำยีบุคคลผู้มีปัญญาทราม ดุจเพชร ย่ำยีแก้วมณี อันเกิดแต่หินฉะนั้น 6. ความเป็นผู้ทุศีลสิ้นเชิง รวบรัดอัตภาพของบุคคลใด ดุจเท่าย่านทราย รัดรึงต้นสาระฉะนั้น บุคคลนั้นย่อมทำตนอย่างเดียวกันกับที่โจรหัวโจกปรารถนา ทำให้ตนฉะนั้น 7. กรรมอันไม่ดีและไม่เป็นประโยชน์แก่คนทำง่าย กรรมใดแลเป็นประโยชน์แก่ตนและดี กรรมนั้นแลทำยากอย่างยิ่ง 8. บุคคลปัญญาโฉด อาศัยทิฏฐิอันชั่วช้า คัดค้านคำสั่งสอนของพระอริยบุคคลอรหันต์ มีปกติอยู่เป็นโดยธรรม บุคคลนั้นย่อมเกิดมาเพื่อฆ่าตน เหมือนขุยแห่งไม้ไผ่ 9. บาปอันผู้ใดทำแล้วด้วยตนเอง ผู้นั้นย่อมเศร้าหมองด้วยตนเอง บาปอันใดผู้ใดไม่ทำด้วยตนเอง ผู้นั้นย่อมบริสุทธิ์ด้วยตนเอง ความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์นั้นเป็นของตนเอง คนอื่นทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้ 10. บุคคลไม่พึงทำประโยชน์ของตนให้เสื่อมเสีย เพราะประโยชน์ของคนอื่นแม้มาก รู้จักประโยชน์ของตนแล้ว พึงเป็นผู้ขวนขวายในประโยชน์ของตน อัตตวรรคที่ 12 จบ